ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับผม สถานีรถไฟ เมือง วิน
กาวินเหรออะไรกาวิน
เมืองวิน เมืองวินหรือ วิงใช่ไหม เวียดนามเรียกวิง วิ่ง วิ่ง แต่คนไทยเรียกวินนะครับผมหรือวินก็ได้ครับก็ตาม ใน GPS เนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยเนาะเราก็จะเรียกว่าเมืองวินนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะเดี๋ยวยังไม่ถ่ายเนาะ กลัวว่าเขาไม่ถ่ายแป๊บนึง ตอนนี้เราเข้ามาตรงสถานีรถไฟแล้วเนาะ แต่ก็ดูกัน ว่ายังไงยังไงนะ
มาจาก
นี่ตอนนี้เรา ก็ได้มาขึ้นรถแล้วนะ รถแล้วอ่ะ
พาสปอร์ตติด
ครับ เนี่ยก็เหมือนเดิมพี่ชาญน้องปอนแล้วก็ผมนะ
อ๋อรถมันออกตามเวลา แต่เป็นเที่ยวนี้แหละ
แบบใครพร้อมก็ขึ้นก่อนอะไรเงี้ยเหรอ
สุดยอด
เออ
ขึ้นรถไฟที่เวียดนาม ครั้งแรก
น่าจะจอดนานอยู่
À, cái thông tin là người ta nói là cỡ đâu khoảng
นี่ไปถามเขาก่อน
3:30 đến 4 giờ ấy cháu à.
เห็น คนอื่นเขานั่งรอ
Ừ. Thôi có gì đó là.
ตอนนี้รถไฟออกแล้วนะ เห็นก็ เหมือนทุ่งนาบ้านเรานะ ก็กำลังจะเดินทางไป ฮานอย แต่ไม่รู้ว่าจะถึงกี่ชั่วโมงนะ รอติดตามไปเรื่อยๆนะ นั่งนี่ก็สบายทั้งวัน
สบายทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
อ่ะ
นั่งอยู่
เดี๋ยวเราขึ้นไปนะน่าจะต้อง <coughs> เดินขึ้นข้างบน
<laughs> เราจะไปฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ฝั่งซ้ายดิฝั่งซ้าย
ฝั่งนี้นะ
ใช่เพราะหน้าสถานีน่าจะอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อโอเค ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานไปนะ
น่าจะลากแบบไหนอ่ะมันจะไม่หนักหรอ
เวลามีกระเป๋าลากก็ลากได้
แต่มันน่าจะเหนื่อยนะ
ผมนี่กระเป๋าอุ้มนะเพราะว่าสายขาดนะ ระหว่างมาเนาะ
มาเดี๋ยวถ่ายกล้องหลังให้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราขึ้นไปครับ
เอาเดี๋ยวให้ขึ้นไปก่อน ให้เห็นตอนที่
คือเขาก็มีเป็นแต่ไม่ให้ลากกระเป๋าได้เหมือนกันนะก็ดีนะพูดถึงนะ
ครับ ทางลากกระเป๋าอะ
เดินตามเขาออกไปเลย คือบรรยากาศสถานีรถไฟ เวลาขึ้นนี่ขึ้นยากมากเลยนะเพราะว่ามันมีหลายชานชาลาไง เห็นไหมมันมีรถที่จะออกไปนี่รถที่เรามาถึง ก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะ
ดูสิ รถไฟ
ก็ดูคำว่าร้อยลาสีเขียวเห็นไหม ร้อยลา
โอ้ หนัก หนักมากเลย
เอาถนน
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นหาที่พักเนาะ คือออกจากสถานีรถไฟเนาะก็มีแก๊ปมีแท็กซี่มารอรับ เต็มเลย เมืองเขาก็ถือว่าโอเคนะเมืองเขา ก็ไฟแสงสีดี ตอนนี้เรามาเจอร้านขายของไทยเนาะ ร้านขายของไทยแลนด์นะเนี่ย
ไหนมีร้านขายอะไรด้วย อ๋อนี่
อยู่เนี่ย
เขาไปดูถ่ายเนี่ยเขามีอะไร
เอาไปเบิ่งมะ
ตัวการ์ตูนจากไทย
ชอบปะ
เข้าไปเลยไป
พูดยังไงวะ
ด้านหลัง
นี่มีร้าน Little Thailand
ปิดประตูก่อน อันนี้คือ
ตัวละ280อยากได้อยู่นะกางเกงอะ
ไม่ได้ก็
ตังเราจะพอเหรอ
เนี่ย ไม่รู้ว่าตังเราพอไหมเราต้องเปิดดูก่อน เนี่ย ของไทยทั้งนั้นเลยนะ เซี่ยงไฮ้ ทุกอย่าง เนี่ยของฝาก
อันนี้เท่าไหร่อ่ะไม่ใช่เท่ากันนะ
มีข้าวแก่น้อย ไม่ที่ผัก
ประมาณตัวละ200กว่าบาทโอ้อันนี้อร่อยนะเนี่ย นี่
อะไรเก๋าล่ะ
อันนี้
สั่งแปลเลยนะ เนี่ยมาม่าไทยก็มี แต่จะทำกินยังไงไม่มีที่ทำกิน
อยากได้ กินดิบอยากได้กระจกอ่ะ
กินดิบเหรอ อ๋อ ยำยำยำ
แล้วคิดว่าเดินไปก็น่าจะเจออีกนะ จะอร่อยด้วย
มาม่ายำยำ
ยังไม่มีอะไร
โอเคไป
ไปไหนนี่เขาจะเข้ามา
เดี๋ยวก่อนคง
ใช้มือ
ฮะ
นี่ไงกันไหนว่าจะกินต้มยำ ต้มยำซองเท่าไหร่
มาม่าเหรอ
เออ มันมีแบบเป็นแก้วใช่ไหม
ก็ ไม่มี
25,000
25,000ก็30 กว่าบาทอันนี้เป็ดพะโล้
แพงยัง
เอามันแพงอยู่แล้ว
นู่นไงยำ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 อยู่ทางนู้นรถต้มยำ
นะอันนี้ต้มยำ
นี่ล่ะ
ฮะ
อืม
โอ้ 45K ก็นั่นแหละ
อย่าบอกนะว่าเท่ากันกับราคาตรงนั้นอะ
เออ
ไม่แพง
มีต้มยำนี่น้ำข้นนี่เอานี้กว่าอันนี้ซองเฮ้ยอันนี้ถูกว่ะอันนี้18เอ้ากูซื้อไปก่อน
เราจะกินน้ำร้อนที่ไหนอะ
ซื้อไปก็ดี
18 36
ซื้อไปก็ดีกินเล่นก็ยัง
ไว้กินดิบเหรอ
เออไปกินดิบก็ได้มันแก้
กินเล่นนะเออ
นี่ได้ แก้หิวได้ไง
แกคิดถึงอาหารไทย
แกแบบท้อง
ใช่ แล้วไม่มีลาบป่ะมีลาบป่ะ
ว่างอ่ะ
รสดี
ไม่รู้มันเป็นมัน
มันเป็นผงรสลาบอะไรแบบนี้เหรอ
มีแบบเป็นผงลาบไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีว่ะมีเป็นต้มยำ
ไม่มีไม่มี
เนี่ยต้มยำ
ถ้าเป็นผงลาบเนี่ยใช้ได้เลยนะ แต่เขาไม่เอารสลาบมาเนาะ
อืม <laughs>
เออ
อยากได้กระจกน้อยๆอ่ะ
นี่
ไป
เอาไหมสิเอาบอ
เอา อันเนี้ย
ถ้าไปกินดิบแบบนี้แซ่บ
เอา เออเอาไม่ได้เอาไปเลย
เอา
ถือ
สองอัน
โอเคนี่เราได้กินมาม่าไทยแล้ว รสชาติแบบ ที่คิดถึงเนาะ
คือมันไม่ได้กินมันก็ ชื่นใจละ
อืมได้กินก็ชื่นใจละ
แต่ว่าไม่รู้ว่าบิ๊กซีมันมีหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีแหละแต่ว่ามันน่าจะไกล
อืม ครับ อ่า อืม ก็
เอาแล้วคุณ
ถือว่า
ได้เอาเลยไหม
โอเคเลย <laughs> ได้เห็นร้านไทย <laughs> ผ่อนได้นะหอย
36
ไปดูร้านอื่นบ้าง
เท่าไหร่อ่ะ
เขารู้
เอาอ่ะเบิ่งกันเท่าไหร่
18,000กับ18,000 36,000
มันผมจะพอไหมอืมเอาไปนับกันดิ
ไม่รวมกันมันก็36,000นี่ไหมครับ
เอาตัวนี้ไป
20,000อันนี้เท่าไหร่
5,000
5,000
นี่เอาตัว1,000เนี่ยนี่เออ
30,000นะเอามา1,000แล้วเนี่ย
ก็เป็น36,000อะ
เออ
จะจ่ายแบงค์พันให้หมดแล้ว
นี่ไงอีก10,000เนี่ย
ก็เนี่ย
นี่ปะ
อืม ครบอยู่บ่ล่ะ
อืม เฮ้ยแบงค์แสนน่ะ
สองสาม หมื่น โอ้ยอันนี้36,000กับตัวเนี้ย
เอาตัวนี้จ่ายก็ได้
เอา อันนี้ได้30,000ได้หกของอยู่นี้อืม
บอก แม่นอยู่บอก
เออ ก่อนยังงงๆเนี่ย เอาไป20,000ก็จะให้มันจบ
แต่ว่าเขาใส่ถุง
ที่ อ่าฮะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ด้านนอกแล้วนะครับ ก็ถือว่า
อะไรนะ
ได้ของที่แบบต้องการแล้ว
เออ
เอาไว้ไปย่ำเล่นยำแมลง
พับมันดีๆเงิน
ไม่อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยเรากินเฝอใช่ไหม
อ่า
ก็ได้เอาผสมกินก็ยังดีไงให้หายคิดถึงไง
<laughs>
คือขนาดมาไม่กี่วันเองนะ
อืมมาไม่กี่วันนี้ถึงอาหารไทยอ่ะ
แต่จริงๆมันก็มีเยอะ
อ๋อ
เฮ้ยเราว่าเราเคยเดินซอยเล็กๆดีไหม
ฮะซอยเล็กๆเหรอ
เออ
แล้วแต่ได้อยู่
มันก็น่าจะทะลุได้หมดอ่ะ ซอยเล็กๆดีกว่าเดินเข้ามา ไป ก่อนถ้าเดินไม่เดินคือ
โอ้ รถเยอะมากเลย เป็นเมืองหลวงเนาะ
ว่าฮานอยนี่สุดๆแล้ว
โอ้ปวดคอมาก
ไปครับ
อ่ะ
ไปเลย
มาเถือ
คือยัง
กระเป๋า
เดี๋ยวถือเอา ไปอย่าหยุดเดินอย่างเดียว
ทำไมบอกฉันต่ำอย่างนี้วะ
อ้วนไงมันเลยลงเรื่อยๆ
ใช่ เดี๋ยวถ้าเกิดนี้ตั้งตรงไหนก็เอาไปก่อนได้ก็ได้เพราะเราเดินเที่ยวอยู่แล้ว
อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ไว้ชม คลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมครับผมก็ระหว่างเดินทางเนาะมาเที่ยวเวียดนามก็ครั้งแรกแล้วก็มาแบบมึนๆบางครั้งก็ใช้ Google นะ <laughs> ในการ ดูการแปลนะ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ